วันนี้เขามี Open Night Bazaar พี่แบมก็อยากไปนะ แต่ไม่มีเวลาเลย ลูกค้าคนสุดท้ายห้าโมงเย็นเสร็จหกโมง กว่าจะเก็บเตียงอีกนู่นนี่นั่นเนาะ เดี๋ยวจะรีบเก็บเตียงวันนี้ไม่คิดตังค์หรอกจะแต่จะกดกระดาษออกมา บ้านพี่แบมก็มีนะคะ พี่แบมก็ตกแต่งเหมือนเขานะ เห็นไหมคะ หน้าร้านพี่แบมก็มีพรมแดงนะคะ มาค่ะ มาเดินพรมแดงกับพี่แบม พรมแดงค่ะ พรมแดง มาเดินพรมแดงเด้อ ใครอยากมาเดินพรมแดง บ้านพี่แบมก็มานะคะ นวดลูกค้าเสร็จแล้วออกมาเบิงจ้ะ ว่าสิไปซื้อหม้อ วันนี้ Black Friday เนาะ เนี่ย ร้านพี่แบมค่ะ เอามาให้ดูแค่นี้แหละค่ะ อันนี้เสื้อเขาแจกฟรีนะคะ เสื้อตัวนี้เนี่ยสีดำเห็นไหมคะ เพราะว่าเขามีประท้วงประท้วงนายกเมืองนี้ค่ะ เพราะว่านายกเมืองนี้เขาออกกฎหมายใหม่เขาจะเขาจะ bestemme bestemme แปลว่า สั่งการนะคะ เขา bestemme ก็คือ เขาเป็นคนบงการหรือสั่งการนี่แหละว่า ถ้าบ้านบ้านอะบ้านเขาจะระบุสีเองอะไรนู่นนี่นั่น ประชาชนเลยไม่ยอมค่ะ ประชาชนเลยไม่ยอมก็เลย แจกเสื้อสีดำให้ใส่กัน เสื้อสีดำมาดูซิว่าเสื้อสีดำเขาเขียนว่าอะไรเนาะ สวยนะคะ เห็นไหมคะ พี่แบบว่าจะไปซื้อหม้อเนาะ ร้านหม้อมันปิดบ่บุ เห็นบ่นี่จ้ะ อ่านเอาเองนะจ๊ะ พี่แบบไม่ได้ระบุเจาะจงนะ อืม พี่แบบเอาผ้าปิดจมูกออก มาเด้อผู้ใดอยากมาเบิ่งมาหาจอนนี่ เดินพรมแดงกับพี่แบม พี่แบมจะไปแล้ว จะเก็บร้านแล้วนะคะ จะเอาเทียนดับเทียนแล้วจะเอาเข้าร้านแล้วเด้อ หน้าร้านพี่แบมจ้า มาไปดูภายในร้านว่าพี่แบมตกแต่งอะไร แล้วก็เข้ามาแล้วนะคะ ดูสิคะ เห็นไหมคะ สวยไหมคะ อืม วันที่พระเยซูป่วยนะคะ คลิปนี้ลาไปก่อนนะคะ มีแค่นี้แหละค่ะ